เอ้ากว้างพอไหมลุง
ไม่พอกว้างอีกกว้างอีก
กว้างพอไหม
กว่าครึ่งศตวรรษที่ผ่านมา เป็นช่วงเวลาที่คนไทยได้เรียนรู้ว่า การมีชีวิตอยู่เพื่อคนอื่น คือชีวิตที่มีคุณค่าและมีความสุข เพราะเรา มีพ่อผู้สร้างแนวทางให้เราเดินตาม การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หนึ่งในประสบนิกรที่ขอน้อมเกล้าสืบสานพระราชปณิธาน
จุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพทดแทนการใช้สารเคมี
ที่ทรงห่วงใยคุณภาพชีวิตของคนไทย ด้วยโครงการชีววิถี เพื่อพัฒนาความเป็นอยู่ที่ดีอย่างยั่งยืน ชาวไทยทุกคน สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงประทานความสุขแก่พวกเราเสมอมา